อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ วันนี้หลวงปู่ยืนอยู่นะบนยอดเขา วัด หนองม่วง ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีมาร่วมงานบุญกฐินกันวันนี้เนาะ ซึ่งมาแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานก็ได้ บรรบรร ได้ร่วมสมโภชองค์กฐินไปตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี้เนาะก็ได้ถ่ายลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมไปแล้วหนึ่งคลิปวันนี้ ตอนเช้ามาเห็นบรรยากาศเช้าๆดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้าโน้นมองไปโน้นนั้นโน้นคือบริเวณเขื่อนกระเสียวนะที่มองเห็นน้ำล่างๆล่างเป็นน้ำเขื่อนกระเสียว ข้างบนก็กระโดดที่กำลังขึ้นมา เดี๋ยวมาด้านนี้ก็เป็นวัดหน้าวัดจะให้ดูวัดเนาะ ครับเมื่อกี้เราดูด้าน เขื่อนกระเสียวดวงอาทิตย์กำลังขึ้นทางโน้นที่ตะวันออกมาด้านนี้เป็นหน้าโบสถ์ หน้าหน้าหน้าวัด จะมีพระพระเจ้าห้าพระองค์เรียงรายอยู่นี่นะห้าพระองค์แล้วก็ด้านโน้นเป็นพระประธานองค์ใหญ่ ก็มีงานบุญกฐินกันเดี๋ยวก็จะได้ ร่วมทอดกฐินเขาเนาะก็ขอเชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน ขออนุโมทนาสาธุ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าแล้วดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมาก็แสงสว่างก็เริ่ม มองเห็นไปโดยทั่ววัดแล้วนะ เมื่อคืนนี้เห็นแต่แสงไฟวันนี้ก็เห็นแสงสว่าง เดี๋ยว รับชมบรรยากาศตอนเช้าทาง คณะทาก็กำลังคงจะเตรียมตัวกันมาด้านในนี้ก็เป็นคณะกรรมการกับคณะแม่บ้านแม่ครัวเตรียมอาหาร เตรียม โรงครัวโรงทานกันนะ สำหรับโรงครัวโรงทานเดี๋ยวก็รับชมอีกคลิปหนึ่งอันนี้คลิปชมบรรยากาศนี้ก่อน งานบุญกฐินครับกฐินก็เป็นงานบุญสำคัญนะเพราะปีหนึ่ง มีกฐิน วัดละหนึ่งครั้งเท่านั้นปีละครั้ง มีผ้าไตรวันนี้มี ดนตรีบรรเลงสดดนตรีบรรเลงสด กำลังจัดเตรียมแล้วจะเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมมัน ชมแล้วฟังเพลงจากนักดนตรี เริ่มแล้ว ครับตอนนี้มาพบกับพระอาจารย์ท่านพระครูวินัยทรสายัน เป็นเจ้าวาดที่นี่นะวันนี้กำลังเตรียมงานกฐิน ก็จะให้พระอาจารย์ บอกบอกดนตรีเมื่อกี้นะครับ
วง บี เจ Music
ถ้าว่าเมื่อก่อนเคยเป็น
เคยเป็นวงดนตรีของไวพจน์
เล่น
เพชรสุพรรณ
อ๋อครับตอนนี้มาร่วมงานบุญที่นี่ครับครับผมครับขอบคุณมากครับผม ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านเนาะที่ได้ร่วมอนุโมทนา อนุโมทนาบุญทอดกฐินณวัดหนองม่วงในโอกาสนี้ขอพระกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกคนได้พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิดสาธุ